สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนต้องสงสัยมากๆอย่างแน่นอนหลังจากที่ดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness มานะครับ ก็เรียกได้ว่าเราเห็นทีม Illuminati ไปแล้วอะแต่เฮ้ย Ironman มันหายไปไหน เราเห็นแต่หุ่นที่เป็นลักษณะเหมือนหุ่นอัลตรอนถูกปะแต่มันก็ดูจะเป็นหุ่นของ Ironman ไปดูหุ่นที่แบบคอยช่วยทีม Illuminati นี้อยู่อะไรแบบนี้ ตอนแรกหลายๆคนก็คาดเดากันไปว่า มันต้องเป็นผลงานของ Reed Richards อย่างแน่นอนเลย แต่ไม่เลยนะครับ ในตอนนี้ทุกอย่างได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว แล้วก็เราจะมาเล่าให้ฟังกันว่า Ironman หายไปไหนในจักรวาล 838 กันแน่ และเรื่องราวนี้เนี่ยเชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะถูกพูดขึ้นมาโดยตัวของ Richie Palmer ซึ่งเป็นคนที่เป็นผู้อำนวยการสร้าง Multiverse of Madness นี้เองได้ให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสาร Empire นะครับ เรื่องราวเป็นยังไง Ironman หายไปไหน มาฟังคำตอบกันเลยนะครับ Ironman ในจักรวาล 838 เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นตัวเขาเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แต่เราเห็นคราบของเขามา ได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ของเขามา ซึ่งก็ถูกแล้วแหละครับ หุ่นยนต์ที่เหมือน Ironman เหล่านั้นเนี่ยก็คือหุ่นอัลตรอนที่สร้างโดย Ironman นั่นแหละ และด้วยความที่ว่า Ironman เนี่ยทำโปรเจกต์นี้สำเร็จในจักรวาล 838 ผิดกับจักรวาลหลักที่ทำไม่สำเร็จถูกไหมแปลว่า Ironman สามารถสร้างหุ่นยนต์มาปกป้องโลก แล้วก็คอยตรวจตาดูแลทั่วโลกได้จริง ๆ นั่นเท่ากับว่าเขาดูจะหมดหน้าที่แล้วยังไงเลยครับทำให้ Ironman เนี่ยตัดสินใจที่จะเกษียณจากการเป็นฮีโร่ออกมา เราเลยไม่ได้เห็นตัวของโทนี่สตาร์คเพราะเขาไม่ได้มาเป็นฮีโร่แล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยพอเกษียณเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เปิดโอกาสให้ฮีโร่คนอื่นๆนะเกษียณไปด้วยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าโอเคฮีโร่ไม่ต้องมีแล้วไงหุ่นยนต์อัลตรอนคอยปกป้องโลกแล้ว แต่อย่างไรก็ดี ก็ยังมีทีมอิลูมินาติยังคอยเป็นฮีโร่เหลืออยู่ แต่นอกจากตัวของ Ironman เองฮีโร่หลายๆคนที่เราไม่ได้เห็นนะก็คือเกษียณไปแล้วนะ ตัวของวานด้าเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ก็มีลูกเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะครับอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเองก็คงจะเคลียร์กันแล้วนะครับว่าทำไม Ironman ถึงไม่ได้ปรากฏตัวออกมาอยู่ในทีมอิลูมินาติเฮ้ยก็กูทำสำเร็จแล้วไง เย่เราสามารถปกป้องโลกด้วยหุ่นอัลตรอนได้แล้ว ไปนอนใช้ชีวิตชิวๆดีกว่า นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่ได้กวนตีนด้วยเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่ก็ก่อนจะจากกันเนี่ยเรามี Easter egg สักหน่อยหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าหุ่นอัลตรอนเหล่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีดีไซน์อ่ะที่ดูจะเป็นสีเงินๆแบบทั้งตัวเลยอะไรแบบนี้ถูกไหมใน comic เองเนี่ยก็มีลักษณะเนี้ยของ Iron Man เหมือนกันจะเป็นหุ่นในตอนที่ Iron Man เนี่ยกลายเป็นตัวร้ายด้วยนะครับ นั่นก็คือช่วง Superior Iron Man และตอนแรกผู้คนก็คิดกันไปว่าอุ๊ยเราต้องได้เห็น Iron Man ร่างเลวมาแน่เลย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เห็นนะครับผม โดยเหตุการณ์ที่ Iron Man กลายเป็นคนเลวได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเวทมนต์ที่ได้เปลี่ยนฮีโร่ให้กลายเป็นคนเลวแล้วก็เปลี่ยนตัวร้ายให้กลายเป็นคนดี แต่พอผลของเวทมนต์หมดลงเนี่ย Iron Man ฉลาดไงสามารถสร้างโล่ป้องกันมาได้ทำให้ตัวเองอ่ะไม่ได้รับผลตรงนั้น และทำให้ตัวเองอ่ะยังคงกลายเป็นคนเลวอยู่เหมือนเดิมได้ ไม่ต้องกลับเป็นคนดีเหมือนที่ฮีโร่คนอื่นๆกลับไปเป็น ก็หากใครอยากรู้เรื่องราวตรงนั้นเพิ่มเติมว่า Ironman เวอร์ชันเลวเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ก็ลองดูตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมก็จะพาไปยังช่องใหม่ของเรานั่นเองนะครับ นั่นก็คือช่อง Comic World Profile นะครับผมหากท่านผู้ชมนะครับอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนสามารถกดติดตามช่องใหม่ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็น Comic World Profile ก็กดในชื่อได้เลยนะแล้วก็ใน description ข้างล่างก็ได้ แล้วก็ Comic World Story ที่เราจะมารีวิวคอมิกรายวันเนี่ยก็กดที่ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผมก็กดไปเลยนะครับฝากไปช่วยติดตามกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วย ก็จะขอขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากเลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ